มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชายแดนไทยพม่ากองกำลังนเรศวรนำอาวุธเข้าที่ตั้งป้องกันรุกล้ำอธิปไตย สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานจากพื้นที่อำเภอพบพระ จังหวัดตากบอกว่าพันเอกรัฐกรเรือนติ๊บ ผู้บังคับการทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู เผยถึงสถานการณ์กองกำลังทหารกะเหรี่ยงกอทูเลผนึกกำลังเข้าโจมตีทหารเมียนมาฐานทิบาโบ บ้านทิบาโบ อำเภอซูการี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมา โดยใช้โดรนโจมตีทิ้งระเบิดจรวดปืนกล และปืนซุ่มยิง ด้านทหารเมียนมาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดตอบโต้หนัก ห่างจากชายแดนไทยริมแม่น้ำเมยแค่หนึ่งกิโลเมตร ตลอดทั้งวันมีแต่เสียงระเบิดแล้วก็ปืนกล ส่งผลทำให้ชาวเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบต้องหนีภัยความไม่สงบ อพยพเข้ามาในพื้นที่ฝั่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจัดให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวนสามแห่งได้แก่พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว วัดมอเกอร์ไทย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก จำนวน สองร้อยสามสิบสอง คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว วัดบ้านหมื่นฤาชัย ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จำนวน ยี่สิบสี่ คน และพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว คริสตจักรบ้านหมื่นฤาชัย ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จำนวน สามสิบสี่ คน รวมทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คนด้วยกัน โดยพันเอกณัฐกรเรือนตีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวร ร่วมกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพบพระ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม ชายแดนไทยพม่า สู้รบกันระอุ ขอให้ประชาชนชาวไทยไว้วางใจ ทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวร เพิ่มเติมกำลังลาดตระเวนและเฝ้าตรวจในพื้นที่ นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ